เพลงเต่างูและกา ก่อนแต่ครั้งเก่าพอดู เต่ากับงูหากินในนา เต่าโตไวใหญ่ในนา ผักปูปลาหากินพออยู่ ฝ่ายเจ้างูอยู่ในนา ขาดเมตตารุกรานน่าดู หากมีใครใหญ่กว่างู โกรธน่าดูถึงสู้กันใหญ่ อยู่ว่าวันเต่าเดินไป เหยียบอะไรเอ๊ะลองมาดู ฝ่ายเจ้างูโกรธเป็นไฟ เก่งอย่างไรไหนลองมาสู้ เต่าตกใจกล่าวโดยไว โปรดอภัยฉันไม่ทันดู ฝ่ายเจ้างูฉกทันใด เต่าหดไปซุกในกระดอง ฝ่ายเจ้ากาเจ้าปัญญาโฉบลงมาใช้วาจาดู เต่าปลอดภัยใหญ่กว่างู เต่ามีครูหัวยืดหดได้ กล่าวฝ่ายงูบอกกับกา โปรดช่วยพาฉันไปพบครู ฝ่ายเจ้ากาชอบกินงูโฉบคอชูงับงูจนตาย